สวัสดีครับวันนี้จะไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง โตโยต้า วีออส นะครับ ที่หมู่บ้านนคร จังหวัดระยองครับผม ครับอันดับแรกก็เปิดฝาน้ำมันเครื่องก่อนนะ ที่ถ่ายที่เติมน้ำมันเครื่องแล้วก็ ที่วัดระดับน้ำมันเครื่อง อันนี้เป็น ตำแหน่งกองกองน้ำมันเครื่องนะครับด้านล่างแล้วก็ข้างๆกันก็จะเป็น น็อตก้นอ่างอยู่ตรงนี้นะฮะ เราจะทำการถอดน็อตก้นอ่างแล้วก็กองน้ำมันเครื่องออกมานะครับ ค่อยๆหมุนก่อนนะฮะเดี๋ยว เอาออกก่อน แน่นมากอันนี้ โอเคค่อยๆออกแหละ หลังจากนั้นก็ หัวโอ้ เหนื่อย แต่ความว่างเปล่า
วันนี้เตะบอลไม่รู้นะ ปวดแล้วอะ
อืม
ปวดแล้วทรมาน
ใส่แหวนต้นนางตัวใหม่ไปนะครับ แต่ กองน้ำมันเครื่องตัวใหม่อยู่ไหนวะ นี่นี่ มา ตรงกรองน้ำมันเครื่องที่ใส่น้ำมันเครื่อง เอากรองลูกใหม่ใส่ไป ไม่ต้องแน่นมากนะครับ กิ๊กเดียวพอ พอแล้วแค่นี้ ไปไปเป็นประตูก็ไม่ได้อะเตอร์ <laughs> ตรวจสอบหน้าสัมผัสตรงน็อตว่ามีเศษอะไรไหม ถ้าไม่มีก็เช็ดทำความสะอาดใส่ได้เลย เสร็จข้างล่าง
ไม่ใช่อันนี้น้ำมันอะไรวะเบรก
นั่นแหละของกูจำได้
มึงให้กูมาวันนั้น
<laughs> หมดยังอ่ะ
โอ้ยเหลือเยอะเลยเนี่ย
เหรอยังใช้ได้อยู่
ครึ่งท่อนนะ อันนี้กระปุกคือน้ำมันอะไรวะน้ำมันเบรกไอ้ศูนย์มันศูนย์ก็ให้มา
สีนะมันจะเขียนไว้อ่ะ เหรอ
ตอนนั้นมันเปลี่ยนที่ศูนย์
คงไม่มาทำอะไร
อันนี้ได้กี่โลหมื่นโลใช่ไหม
หมื่นโล ถังไข่มันอยู่
ถือไว้เอาใส่ไปงั้นนะ ติดแล้วปะเนี่ย ติดแล้วปะ ถังน้ำกระดอนขึ้นไปตั้งแล้วนะ
ต้อง เขาไม่ให้ อะไรนะ
มันต้องได้ขีดบนพอดี
ใช่ จริงๆไม่ต้องให้ถึงขีดบน ให้มันอยู่ระหว่างขีดล่างกับขีดบน โอเค สามลิตร สามจุดแปดลิตรโดยประมาณ โทรศัพท์มา
จากอะไรนะ ครับ อ๋อไม่เอาอะครับ ส่วนที่ แนะนำโครงการสินเชื่อนี้ ไปต่อทะเบียนกรกฎา ขายประกันรถด้วยเนี่ย
ขาย
เออ
ชั้นหนึ่ง
อืมชั้นสามมีปะ
ชั้นสามก็มีสองพันห้าสองพันแปดประมาณนี้
เออ จะเนี่ย
ทำป่ะ
จะหมดแล้วนะกรกฎา
ถ้าทำทำแต่ทำก่อนได้เลย
ทำมิถุนา
มึงมึงเลือกทำสองสมมุติว่ามึงหมดกรกฎามึงเลือกทำวันเนี้ยสรุปว่าทำเนี่ยแล้วให้กำหนด กำเดี๋ยวกูจะไปกำหนดได้ว่าสมมุติว่าอันเก่าหมดหนึ่งกรกฎา
ห้ากรกฎา
ไปกำหนดไปกำหนดว่าให้คุ้มครองตั้งแต่หนึ่งกรกฎามาสวมกับอันเก่า
ก็เนี่ย
แล้วแล้วเราก็ผ่อนจ่ายตั้งแต่เดือนเดือนสิ้นเดือนเนี้ย
เนี่ย ไอ
ได้
แผนอ่าคุ้มครอง
แต่คุ้มครองก็ไม่มีไรฉัน
ไม่ใช่ไออะไรสามปอปะ
มึงจะเอาสามพัดหรือเปล่าหรือว่า
ไอสามพัดอะไรนะ
สามพัดก็ได้
เท่าไหร่สามเมื่อกูทำชั้นหนึ่งไม่ได้แล้วคันเนี้ย
เดี๋ยวต้องไปดูอ่ะเท่าไหร่จำไม่ได้
เออดูราคามาด้วย
อืม
แต่เดี๋ยวดูนะกรกฎาอะไรนู่นน่ะ หมด อยู่หลายเดือนหน่อย ช่วงช่วงกลาง ช่วงช่วงกลางไอ้นี่ อะไรวะกลาง กลางก็กลางมิถุนาก็ได้
อืม
แต่ไปดูให้ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวกลางกลางมิถุนาก็ทำ
เพราะมันไม่กี่พันไง
อืม
ทั้งสามอะ
สองพันห้า
แต่โดยประมาณประมาณนั้นแหละ
มันเป็นของนะไอ้
มิตรแท้
ที่แท้ ต้องมาถ่ายรูปอีกใช่ไหม
ไม่ต้องถ่าย ส่งไอ้รูปไอ้ อะไรนะ ไอ้นี่มาก็ทำได้เลย รูป รายการจดทะเบียน
อันนี้พรบอะไรด้วยใช่ไหม
พรบให้ทำก็ได้ทำเลยก็ได้
ก็ทำคู่กันเลย
พร้อมกันเลยก็ได้
อ่า
หมดหมดพรบภาษีพรบมีสามอย่างพรบภาษีประกันชั้นสามอ่ะ จะทำก็ทีเดียวก็ได้หรือว่าแล้วแต่ อะไรอย่างนี้ โอเคครับเสร็จครับผม
สีภาษีที่มันต้องไปภาษีต้องไปต่อขนส่งเลย
โตโยต้า วีออส
วาง
เดี๋ยววางเลย